สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ 2568 สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับ จะนำข่าวเกี่ยวกับทางพันโทนายหม่องโซนะครับ ซึ่งเป็นรองผู้บังคับกองกำลัง BGF จุนเมียวดี กล่าวว่า หลังกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ของไทยนะครับ มีความพยายามออกหมายจับผู้นำสามคน ก็คือพันเอกหม่องชิตตู่ พันตรีเต่งวิน และพันโทหมอตง ทหารของกองกำลังรักษาชายแดนรัฐกะเหรี่ยงหรือ BGF นะครับ มีความเชื่อมโยงกับการค้ามนุษย์นะครับ ก็มีการออกมาตอบโต้กันไปนะครับ ก็ทางการไทยก็พยายามที่จะออกหมายจับกลุ่มเหล่านี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ พันโทนายหม่องโซนะครับ ได้ตอบโต้ทางไทยว่า เราไม่ใช่พลเมืองไทยและเราไม่ได้อยู่ในระดับการค้ามนุษย์ เราไม่ใช่พวกชอบโกงคนอื่น ทำร้ายผู้อื่น ปัจจุบันนักธุรกิจชาวจีนที่มาหาเรา เดินทางมาตามเงื่อนไขของตนเองกับนายหน้าที่ไม่ใช่ฝ่ายกองกำลัง BGF ไม่มีการบังคับให้มา พวกเขามาในดินแดนของเราด้วยตนเอง ขณะที่สำนักข่าว DVB รายงานว่าพันเอกหม่องชิตตู่ได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่าตนเองและกองกำลัง BGF ไม่ได้พาคนต่างชาติพวกนี้เข้ามาในเมียนมา พวกเขามาเอง เขามาทางไหนประเทศไทยรู้ดี คนพวกนี้ไม่ได้มีปีกหรือลอยมาจากอากาศ มีชาวต่างชาติที่อ้างตัวว่าเป็นเหยื่ออีกจำนวนมาก มากันเองแล้วมาเป็นเหยื่อหรือมาเป็นผู้กระทำการค้ามนุษย์กันเองก็ไม่รู้ ซึ่งกองกำลังพิทักษ์ชายแดนส่วนหน้า BGF ยืนยันพร้อมที่จะส่งตัวบุคคลชาตินั้นๆ ทุกคนให้ทุกประเทศที่ประสานมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าทีของกลุ่ม BGF นะครับ ที่หลังจากทางการไทยนะครับ พยายามที่จะออกหมายจับกลุ่มคนเหล่านี้นะครับ ก็บอกว่ากลุ่มคนเหล่านี้นั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีปีกบินมาเองนะครับ ฉะนั้นนะครับ การที่จะข้ามไปฝั่งนู้นทางการไทยรู้ดีที่สุดว่าอย่างนั้นนะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับ พลตรีชอสวยวะ รองผู้บังคับ DKBA นะครับ เร่งกวาดล้างคอลเซ็นเตอร์ ยืนยันว่าต้องล้างบ้านไม่ให้ค้ามนุษย์ ล่าสุดโกซายเปิดเผยว่าส่งเหยื่อค้ามนุษย์ 261 คนให้ไทยด้วยนะครับ ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ พลตรีชอสวยวะ รองผู้บัญชาการของทหารกองกำลัง DKBA ให้สัมภาษณ์กับสื่อข่าว The Reporter ว่า ได้ยืนยันว่านโยบายของเรานั้นคือหากได้ข้อมูลชัดเจนของเหยื่อ พร้อมพิกัดชัดเจน เราจะประสานงานช่วยเหลือออกมา เรามีนโยบายชัดเจนสี่ข้อ และขอให้ประชาชนรับทราบว่า เราร่วมมือกับรัฐบาลไทยเต็มที่ เราไม่รู้จริงๆ ว่ามีคนถูกบังคับอยู่ข้างใน ถ้ารู้ก็พร้อมจะช่วยเหลือเสมอนะครับ ชื่อเสียงของ DKBA นะครับ อาจไม่ดี เราอยากให้ข่าวที่ออกมาถูกต้อง ทั้งเรื่องค้ามนุษย์และยาเสพติด เราอยากทำให้พื้นที่ของเรามีความสุข ไม่อยากให้มีปัญหา เราอยากเป็นมิตรภาพ ไม่อยากให้เสียหาย เพราะว่าจีนเทานั้น ตอนนั้นคนจีนไม่ได้แจ้งว่าจะมาทำอะไรบ้าง เรื่องยาเสพติดและสแกมเมอร์ เราเองก็ไม่รู้ เมื่อรู้เราก็ปราบปรามอย่างเต็มที่ ถ้าเราได้ข้อมูลเหยื่อชัดเจน เราจะเข้าไปช่วยออกมาทันที พลตรี ซอสุยวะ กล่าวนะครับ รองผู้บัญชาการของทหาร DKBA กล่าวว่า เรามีสัญญาเช่าพื้นที่ แต่หากใครทำผิดตามกฎหมายก็ถูกปราบปราม เรามีความปรารถนาดี หากใครต้องการมาลงทุนเกี่ยวกับการทำข้าวโพดหรือมันสำปะหลัง เราก็ยินดีนะครับ เรื่องคอลเซ็นเตอร์เราไม่มีความรู้จริงๆ แค่อยากเบิกเงินทาง ATM เรายังทำไม่เป็นเลย เราจึงต้องศึกษาว่าสแกมเมอร์เป็นอย่างไร หากใครทำถูกเราก็ให้ออกไปเพื่อประชาชนมีความสุข พลตรี ซอสุยวะ กล่าวนะครับ พลโท จอซานอ่อง ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารของกองกำลัง DKBA กล่าวว่า เรายินดีตอบคำถามทุกเรื่องและพร้อมเปิดเผยทุกอย่าง เรายินดีให้ชาวโลกรู้ว่าเราบริสุทธิ์ใจ นักธุรกิจที่มาลงทุน เรามีสัญญาเช่า 30 ปี แต่อาจไม่ถูกกฎหมาย เพราะว่าเป็นแค่ชื่อกระดาษที่เขียน แต่ใครที่ทำไม่สุจริต เราก็จะยกเลิกสัญญา อนาคตของเราอยากเห็นความร่วมมือมากกว่านี้ เพื่อประชาชนชายแดนอยู่อย่างมีความสุข ล่าสุดนะครับ พลตรีโกซายนะครับ ผู้บัญชากองพลที่ 1 DKBA เปิดเผยว่ามีเหยื่อค้ามนุษย์ชาวต่างชาติจะส่งให้ฝั่งไทยรวม 261 คน ในเวลา 15 นาฬิกาวันนี้ที่บ้านช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตากนะครับ อันนี้ก็เป็นทางฝ่ายทหาร DKBA นะครับ ให้สัมภาษณ์กับสื่อข่าว The Reporter ในวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ